ก็สวัสดีครับ วันนี้นะเรามีคู่เทียบนะ นะครับ คู่แข่งคู่แข่งนะครับก็จะเป็น ซ้ายมือเป็น จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับขวามือเป็น brushless หกร้อยวัตต์นะครับ นี่เดี๋ยวชมสรีระของเขาก็ไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะดูยาวยาวนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าขยับนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็ พังแล้วนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยววันนี้จะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีใบนะตอนนี้มีใบน้ำหนักอาจจะต่างกันที่ ที่ใบด้วยนะครับส่วนตัวนี้ไม่ไม่มีน้ำมันนะครับตอนนี้ไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่องสี่จังหวะนะครับตัวนี้สี่จังหวะส่วนตัวนี้เป็น brushless หกร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับแล้วก็ จะเปรียบเทียบเรื่องของน้ำหนักเรื่องของ การตัดด้วยนะครับแต่การตัดตัวนี้เครื่องเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องทั่วไป นะส่วนใครจะเปรียบเทียบเรื่องของการใช้งานเครื่องตัวนี้ก็น่าจะนะครับพอรู้จัก นะครับกันบ้างสำหรับตัวเครื่องเครื่องยนต์นะครับสี่จังหวะตัวนี้ซึ่งเป็นเครื่องที่ค่อนข้างฮิตนะครับเดี๋ยว ผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับเดี๋ยวขอวางกล้องตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวตาชั่งเป็นดิจิตอลนะครับลองน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับทำการเปิดเครื่อง ปึ๊บนะครับ ทำการ reset ศูนย์นะครับ tare zero นะครับ เอามาตัวแรกก็จะเป็น ตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์นี้ไม่มีนะครับไม่มี น้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับแต่น้ำมันเครื่องก็ อาจจะมีติดอยู่นิดหน่อยนะครับ ขอวางตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็จะไม่โดนนะไม่โดน ไม่โดนในส่วนของตัวโต๊ะนะครับ ก็หย่อนลงไปได้นะครับไม่มี ไม่มีส่วนไหนโดนโต๊ะตัวนี้ก็ไม่โดนนะครับตัวนี้ไม่โดนนะ เดี๋ยววางตรงกลางก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับตรงกลาง ตัวนี้ไม่โดนนะครับตัวนี้ไม่โดนนะ นะครับแป๊บเดี๋ยวนะครับขอลองวางตรงนี้อ่าโอเค ตัวนี้มีสายโดนนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอขยับสายหน่อย นะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ อ่า ไม่โดนนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรโดนชิ้นส่วนอื่นๆนะครับตัวนี้ใบไม่มีนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีนะครับน้ำมันเครื่องก็มีนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุด สามเก้า นะครับกิโลกรัมนะ สำหรับตัวเครื่องยนต์ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวนี้นะครับไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เลยนะครับมีน้ำมันเครื่องอยู่นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ชั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟฟ้ากันบ้างนะครับ ผม คาดว่าจะหนักกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่การยกการอะไรก็พอๆกันนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ายกแล้วมีความตึงมือกว่ากัน นะครับตึงมือกว่านะครับ เดี๋ยวนะผมว่าน่าจะ นิดหน่อยครับไม่มากไม่มากนะครับ ชั่งดูครับ เดี๋ยวชั่งดูเดี๋ยวรู้เรื่องครับ เดี๋ยวขอวางให้มันแบบตรงกลางก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ออกก่อน ชึบ ตัวนี้ นะครับ อ่าตัวนี้ก็มีแต่สายนะ อ่าไปถึงนู่นแล้วก็มีใบด้วยนะครับตัวนี้มีใบ แต่ใบก็คงไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวเทียบกันเลยนะครับก็คือตัวนี้มีมอเตอร์มีชุดเกียร์แล้วก็ช่างตัวนี้ไม่โดนนะครับไม่โดน อ่าตัวจะลอยอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันนะครับ นี่ ครับ แปดจุดแปด กิโลนะครับ ตัวเมื่อกี้ประมาณ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ นะครับก็หนักกว่ากันประมาณกิโลครึ่งนะครับ ตัวนี้นะประมาณกิโลกว่านะครับ อันนี้ก็นะครับ ชั่งให้ดูสำหรับคนที่นะครับคอมเมนต์มาเรื่องของน้ำหนัก นะครับก็คือเปรียบเทียบกับเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ไปเลยนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันประมาณกิโลครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็พิจารณากันดูครับว่า มีผลไหมกับการตัดซึ่ง ก็หนักขึ้นหนึ่งกิโลครึ่งนะครับเนื่องจากเรามีชุดเกียร์ด้วยนะครับแล้วก็มีแผ่นเพจที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ต่อมาเพิ่มเติมนะครับนอกจากมอเตอร์แล้วนะครับตัวนี้ แปดจุดแปด นะครับก็ไขข้อสงสัย นะครับสำหรับคนที่ สงสัยว่าน้ำหนักเยอะไหม นะครับชั่งให้ดูกันเลยนะครับ เจ็ดจุดสามเก้า กับ แปดจุดแปด นะครับตัวนี้น้ำหนักเนาะ ส่วนของตัวไฟฟ้านะครับแต่แต่ นะครับเท่าที่ยกดูก็มีรู้สึกก็ตึงมือนะครับตึงมือตึงมือกว่ากับตัวไฟฟ้านะครับ ตัวไฟฟ้า ส่วนตัวเครื่องตัดหญ้าก็นะครับ ความตึงมือก็จะน้อยกว่าหน่อยนะครับ รู้สึกอย่างนี้รู้สึกได้นะครับว่ายกแล้วตึงมือแต่ตาชั่งก็บอกชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อ่าที่เพิ่มเติมมานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็สะพายหลังนะครับ สะพายหลัง นะครับก็จะมีน้ำหนักของแบตเตอรี่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาสายอะไรรอบขึ้นนะ นี่ แบตเตอรี่นะครับรวมกระเป๋ารวมอะไรแล้วก็ นี่ครับสามกิโล นะครับ สามจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แต่ว่าตัวนี้วางแผนไว้นะครับเราวางแผนไว้อยู่นะครับว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับเราจะเอาแต่กล่อง ที่เป็นตัวกล่องนี่นะครับเดี๋ยวผม เป็นเฉพาะกล่องนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็ทีตัวนี้คือ แปด เอส นะครับ สิบห้า แอมป์นะ ยี่สิบสี่โวลต์เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับซึ่งก็อยู่ประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ แรงดันใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เฉพาะแบตนะครับลองดู ครับ ตัวนี้เฉพาะแบตไม่รวมตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้คือน้ำหนักแบตเตอรี่นะครับนี่ นะครับชั่งให้ดูเลยนะครับถ้าเป็นแบต แบตแห้งนะครับแบตแห้งเดี๋ยวลองดูนะไซส์ที่แบบ ไซส์ที่ใกล้เคียงเลย เอาแบบใกล้เคียงเลย นี่ นะไซส์ที่ใกล้เคียงมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นแบต แห้งนะครับที่ใช้กับรถไฟฟ้านะครับ ระบบสิบสองโวลต์ตัวนี้ กี่แอมป์เนาะตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดแอมป์นะครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดแอมป์ ตัวนี้สิบห้าแอมป์ นะครับเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้ดู นะครับยี่สิบสี่โวลต์สิบห้าแอมป์ นะครับโดยใช้พลังงานได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับตัวนี้